หน้าแดงแท้หน้าแดงแท้
ตา พี่น้อง
เลยครับ
บัดยามนี่เป็นผู้ชายว่าซั่นแต่เมื่อแรกนี่เป็นแม่ยิ่ง ลูกกับเมียจะเมื่อบ้านแล้วบ่
แค่เลี้ยว
<laughs> เอาเงินเนี่ยซื้อนมให้ลูกไป
เอาไปให้ เอาให้เบิดเลย
<laughs>
กำหอดบ้านแล้วมา
เด็ดจักบาทก็เขาเจ้าเหมาลูกชิ้นมื้อนี่
โอ้ยแม่แบกเหมา1,000เบิร์ดนะจ๊ะบัตรท่านเต็มคอนเสิร์ตคุณศูนย์ ถ้าใครเอาไปสัก50 โลซะ
ถามพี่น้องรู้เป็นยังไงผลงานเมื่อคืนนี่
พี่น้องเป็นจังไดผลงานเมื่อคืนเนี่ยหมอลำขวัญใจแฟนปี 3ฝากไม่ได้พี่น้องเด้อคิดว่า น่าจะโอเคอยู่พี่น้องทักมาหลายอยู่ว่าโอเคอยู่ว่าสั่นขึ้น
เอาอะไรแทนแอดมินเนี่ยแอดมินไปตากผ้าไล่ไปหาทีมงานขึ้นจุดครับคนกำลังแจกเสื้อคอนวอยเป็นมาเบิ่งมาบริษัทไปให้เสื้อคอนวอยด้วย
พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง แล้วนี่คอนวอยกำลังร่วมโตกันแล้วค่ะพี่น้องเมียนเก็บห่านได้แล้วกับสีมา พ่อนากับสีมาแจกเสื้อค่ะพี่น้องสิพามาเบิ่ง แจกเสื้อคอนวอย นี่ค่ะแจกเสื้อแผนกเฮ็ดงาน ผู้อยู่เบื้องหลัง สวัสดีค่ะคุณแม่ทองศรี หัวหน้ากำลังแจกเสื้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีคนดูทั้ง34ท่านนะคะ หัวหน้าแจกเสื้อ นี่ก็คืออีกแผนกหนึ่งครับพี่น้อง นี่คือแผนกที่ตากฝนนะครับพี่น้องค่ะ นี่คือ ความสวยงามด้านหน้าเวทีค่ะอันนี้คืออีกแผนกหนึ่งค่ะพี่น้อง กำลังตากฝนเมื่อคืนนี่ฝนถือฝน สวัสดีลูกสาวกนกวันด้วยนะคะ ผู้หนาคำมาเกียกเสือพี่น้อง เตรียมตัวเดินทางไป งานขอนแก่นพี่น้อง เป็นจังไดเนาะพี่น้องผลงานเมื่อคืนนี้
ขอบคุณบริษัท
บริษัทใดหัวหน้า
ตั้งเจริญแสงรุ่งเรืองอินเตอร์พลัสจำกัด
นี่ค่ะคือเสื้อแจกให้ทีมงานคนว้อยค่ะพี่น้อง
TDM
ทีมงานที่อยู่เบื้องหลัง
ขอบคุณด้วยพี่น้อง อาร์ต นั่นแหละแค่สบายครับ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีพระเอกโอ เปิดดีเทมาด้วย ดีเทเอ็ดมิน มันตาผายอยู่หุ่น สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะพี่น้อง เป็นจังไดแน่เนาะพี่น้องผลงานหมอลำขวัญใจแฟนปี 3ขึ้นนี้ ผู้รับชมอยู่ทางบ้าน เอา เด็ดขักเลยจำสวัสดีพี่ออน นี่คือพี่น้องอันนี้คือนั่งเอกน้อยค่ะ คือพวกเรากำลังจะเตรียมของที่จะเอาขึ้นรถเพื่อไปทำการแสดงต่อในงานวันที่ 9ด้วยค่ะ ลัว ลัว เออนี้เทมาให้แน่ เทแอดมินแหม่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยว้าแบตเตอรี่เบิดบัตร หัวหน้า นี่แหละพี่น้องเอ้ยการเป็นหัวหน้ามันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้อง หัวหน้าคือหัวเรือใหญ่รับผิดชอบทุกอย่าง ตั้งแต่หัวจรดเท้าพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง เทิงการแสดงเทิงเวที หัวหน้าต้องควบคุมส่วนทุกอย่าง
ใช่ก็ได้เอาตัวของพี่
เบียดกะสิเบิด
แบตกะสิเบิด โอ้ สวัสดีพี่น้อง
มาเอาให้มันแล้วลูกต้น
ทักทายแฟนคลับแฟนเพลง <laughs> สิบอกว่าเพราะกันอาบหัวน้ำ ตื่นขึ้นมาก็มาเคลียร์ของ มาเคลียร์รถว่าคันใดลากอันใดคันใดลากอันใดนะครับพี่น้อง โชว์สวยเวทีสวยมากหัวหน้าปรับปรุงเรื่องไมค์นิดหน่อย เพื่อนบอกว่าปรับปรุงเรื่องไมค์นิดหน่อย
เดี๋ยวเอาไว้อีกสองตัว
โชว์สวยกำลังปรับปรุงครับพี่น้องหม่องมันผิดมันพลาดก็คือจะแก้ไข
โอ้ยเสียงไฟมีแต่หุ่น
ไมค์เพิ่นก็สิสั่งใหม่ เมื่อคืนนี่ไมค์บ่ดี อันไหนว่าที่หัวหน้าร้องเราหลง มันเป็นนำไมค์
ชาโดกับไฟ
<laughs>
เสียงชาโด
นี่แหละเขาว่าลำบ่ดีโทษปี่โทษกลองพี่น้อง อย่าเอาเป็นตัวอย่าง <laughs> กำลังแจกเสื้อให้กับทีมงานคอนวอยนะครับ ทีมงานคอนวอย ทีมงานเบื้องหลังนะครับ นี่ โอ้ย เอาอยู่บ่ เฮ็ดงานอยู่บ่นี่ เฮ็ดงานอยู่บ่นี่ เฮ็ดงานอยู่บ่
CXL จ้ะ
งานอะไร อันบ่ได้นอนไปเต้นหน้าฮ้านติหรือจังได๋ เออ เรื่องเต้นหน้าฮ้านคือกันเด้อ บ่อนุญาตให้ไปเต้นหน้าฮ้าน
เต้นมันใหญ่โพด
เต้นหน้าฮ้านบ่ปิดเต้นไป ปีกายเจ้าติดลบย้อนเต้นหน้าฮ้านนี่ล่ะ บ่อนุญาตให้เต้นหน้าฮ้านเด้ เออ คอนวอยรูปหล่อ ชื่อหยังนะครับ เตอร์ ปาด สงสัยมาลัยต้องเข้าน้องเตอร์แล้วพี่น้อง
รอให้หัวหน้าทำ
เดี๋ยวจะขอสปอนเซอร์ให้ใหม่
S M L XL
เดี๋ยวจะขอสปอนเซอร์ให้ใหม่
ใช้เขาก็ได้ คนดีหมด
เอาไปเป็นพระเอกเลย อันนี้ก็รูปหล่อเด้ครับ ผิดแต่ว่าหัวหยิกหน่อยหนึ่ง
มีผมอยู่
เออ บ่ทันอาบน้ำมา
อาบแล้วครับ น้ำด้วย
เออ อันนี้รูปหล่อครับ นี่ชื่อหยังครับ น้องแท็ก เออ ฝากติดตามน้องแท็กด้วยนะครับ นี่น้องอะไรครับ ฮะ
ได้สองงาน
น้องกุย อุ้ย อ๋อ นึกว่ากุย
เออ เพื่อนได้สองงาน
บ่ฮู้ มีโทรมาหลายอยู่ เจ้าภาพโทรมา
เขาบ่ทันมา มันบ่เบิดดอก
ขอบคุณเสื้อนะครับเสื้อสวยๆจากใครบ้างจากน้องอาร์ต จากบางปูโปรโมชั่นนะครับ นี่อยู่ประเทศไหนครับ
อยู่รถครับ
ดูรถเฮ็ดคอนไว้พร้อม
เฮ็ดจับ
เฮ็ดช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน ได้เสือไปเนี่ยพ่อ ได้เสือไป ได้แล้ว ได้เบิ่งตลอด <laughs> เราต้องไล่สดดิ นี่ครับเจ้าของ เครื่องเสียง อันปรับปรุงเรื่องไม้เลยนะครับ โดยเฉพาะไม้หัวหน้ามันร้องแล้วมันหลงเมีย <laughs> ต้องซื้อตัวที่มันบ่หลงมาได้ตี <laughs>
ลองบ่ลง
เอารุ่นร้องแล้วบ่หลงสิเมีย <laughs> อันนี้ครับเตรียมชุดเตรียมของเอามายายขึ้นรถนะครับแผนกเบื้องหลัง ทีมเบื้องหลัง เบื้องพี่น้องเอ้ยนี่แหละเงินล้านกระจมอยู่นี่แหละครับ บ่จมหมายก็มา ความสวยงาม <laughs> ของ น้องพิมพ์นี่ก็คนทำหัว เก่งมากมีความสามารถหลากหลาย
โอ้อย่างใจออกพี่น้อง
เดี๋ยวก็ได้ค่าขนมดอกเดี๋ยวก็สิมีคนโอนมาไล่มาให้ ใส่ไว้จังซี่พวกกระบะอันบ่มันจังสิบ่เสียทรง เบิ่งไปพี่น้องก็จะขึ้นรถอันนี้ โอ้อันนี้คือมีจักอันเนี่ยคือเป็นเอาไปใส่ทีเนี่ย นี่ เท่ แม่โอนอกบอกแม่โอ แม่โอกับอันยังก็คู่เป่า นอกเตี้ย อันนี้ คุณแบงค์ ครูแบงค์ อันนี้ครับชุดสวยๆอลังการอยู่เบื้องหลังนะครับครูแบงค์กับ แม่โอ กับครู ไผ่เดีย ครูโลตัส ครูเปา ครูโต ครูโตโต้นี่อีกคนนะครับนี่ก็เป็นคนเฮ็ดสุด พี่น้องเบิ่งแหน่รอไปคนเฮ็ดสุดเลยครับพี่น้องอันนี้หนุ่มโสดนะครับ ฮะ สิเต้นป้าสิไปเต้นน้ำมูอีก เอาเต้นกับเต้นตัว แพทไม่เห็นชมขวัญใจแฟนทำออกมาดีเวทีสวยลูกแมนทำได้สุดยอดโชว์ทุกโอ้ยขอบคุณมากครับอีหลีตีคือว่าดีแท้อันนี้หัวอัปสรา
อันนี้หัว
เดี๋ยวขออย่าเล่น งามอีหลีเนี่ย สาธุ เป็นนางอัปสรา
นี่ก็ดอกให้ เนี่ยสิคนเอาหัวเก้าไปซ่อม
หนักแท้
หัวเก้าหัวแบบนี้ไหม
ตัดแล้วสิ
ตอนมัน
ออกงานคูณ
เราไม่ต้องออกงาน นี่เรือไอ้หัว
อ๋อหนักปะนี่เตี๋ย หนักปะนี่จีนี่ หนักมาก เจิดเจิด เมื่อคืนนี้ผู้ใดเห็นแดนเซอร์มาใหม่บ่ครับ น้องแม่นจักรพันธ์เต้นอยู่แถวหน้าเมื่อคืนมีผู้ใดเห็นบ่ <laughs> เต้น 3-4 เพลงผู้เด้อเมื่อคืนนี่ นี่ไงโลตัสคนที่ทำอุปกรณ์หัว เอา เปิดผมออกดู อยากอายมันห่อน นี่ อันนี้พวกคนพี่น้องครับอันนี้ก้านละเท่าไหร่ผมบอก150 บาทนี่เส้นนี่150 บาทพี่น้อง สิเบิ่งสิมันสิแพงซ้ำใดลงทุนแต่ละอย่าง เอา ผู้ชายผู้ชายผู้ใส่เหมือดผู้ชาย ชายแท้ ชายแท้ไผได้น่ะนอนอยู่นั่นละขอแห้งเร็วๆเมื่อคืนอันนี้ซอย อันมีซอยกันเร็วๆมา แม่เยพิมพ์ไปใส่แม่เยพิมพ์ ขอบคุณปลาบอสจีเทคนะครับผู้สนับสนุน หลัก หัวสวยครับน้องแม่นครับ เห็นค่ะสันต้องมาพิสูจน์หน้าเวที โคบ่พ่อกันเป็นบ่พ่อกันอยู่บ่เฮีย โอ้พ่อ ต้องขอบ
มันมีตัวใหญ่ไหมครับ
มันมีตัวใหญ่
ครับขอรถหนานี่เอาไซส์ S ไซส์
รถ
M มาให้ด้วย
ฮะอันนี้ก็
รอบหน้าขอไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L หน่อยนะครับเพราะว่าคอนวอยของหัวหน้าแมนมีแต่คนที่หุ่นดีๆครับ
เพราะว่าเขาคัดสรรหุ่นเนาะ
คัดสรรหุ่นครับขอบคุณสปอนเซอร์ล่วงหน้านะครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เสื้อจากน้องอาร์ตจากทีมงานหลายคนครับผมขอบคุณทีมงานปังปูผมมาสั่นน้ำเด้อ
ให้สวยๆ นะ ครับ
นะครับรอรอบหน้า เฮ็ดตัวน้อยมาให้
ตอนนี้ครับ ถ้าตามรายชื่อนี่ตอนนี้45 คนรวมคนรถ
ป้าดพี่น้องคอนวอย45แดนลอยหมอลำ30นักดนตรี20โอ้มัน200กว่าชีวิตตัวนี้ข่อยว่าอายุเงินข่อยคือบ่ยัง200กว่าชีวิตพี่น้อง รถ16 คัน ทั้งหนาเงินแท้
หนาเงิน
ฮะ
โอ้ยใจน้อย
ว่ายังหรอกเงินน่ะนะ
เบิดแล้ว
จักเอาไปใส่
ที่เรา
ยางกับบ่ออกห้อยแล้ว
ว่าค่อย
กำนันเนาะกำนันเนาะ
ค่อย
อืม หนุ่มรูปหล่อชื่ออะไรครับ น้องแทน นี่แหละครับ ฮะ น้องไอ้มีเมียไหมครับ โอ้โสดป่ะครับ โสด ไม่จะมาโสดเถอะ สมพรว่าโสดละ แต่ยังกับพ่อออกมาอยู่ หันหลังมันจังสำบายใส่ตัวใหญ่ๆล่ะมันจังสิบ่ฟิต เอาเมียเปลี่ยน มันอันไหนเอาไส้ใดไป เอาตัวใดไปเอาไส้ใดไปนะ เอามันตัวใหญ่ เออ คราวนี้มันก็มีมันได้เดี๋ยวสิขอเพิ่นให้เฮ็ดมาให้อีก เอาค่อยเฮ็ดค่อยเอา โอเคโอเคครับเดี๋ยวสิบอกเพิ่นเฮ็ดมาให้ หยุดหยุดหยุดนั่งอีกหน่อยเข้ามาแล้ว ไอ้ นอนอิ่มหรือยัง นอนอิ่มหรือยัง ยังเลย ตาท่านมื่นบ่นี่มาขนของนี่ ให้ฟังเลยว่าร้องเพลงสดๆที่พี่น้องฟังเนี่ย เอาเพลงแบบที่เสียงที่สูงที่สุด อันนี้ก็จะมานี่แล้ว มานี่มานี่ มานี่ น้องเมย์เอาแว่นออกหน่อย โอ้โอ้ อ่ะเอาเพลง ที่หนูว่าถนัดที่สุด เสียงมาไปพูดนี่เขาจะนอนตื่น <laughs> อาบน้ำไหมนี่
อาบแล้วค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
ว่าผมไปครับ
ถ้าขนาดไอกระมวลแล้ว
ยังค่ะ ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย โอ้ยพี่ นั้นจริงหรือ เปล่า ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้ กี่เดือนกี่ปี ก็ยังเฝ้า รอรักของเรา เมื่อไร จะมา
ป๊าด หนูประกวดแชมป์อะไรนะได้รับรางวัลที่ไหนบ้าง
ประกวด ไม่ค่ะไมค์ทองคำก็ไป
ไมค์ทองคำก็ไป ได้ทีได้ยังไง
ไปซีซั่น 5กับซีซั่น 8
ป๊าด
ก็ แข่งให้มหาลัย
สุดยอดสุดยอดฝากติดตามด้วยน้องน้องเมย์
ฝากติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวจะสร้างเพจให้นะครับน้องเมย์ขวัญใจแฟน นะครับ มาใหม่เสียงดีประคักนักร้องสายประกวดครับพี่น้องกำลังมาหัดร้องหัดล่ำ นะครับเมื่อคืนร้องเพลงอะไรเมื่อคืน ร้องเพลงอะไร
สาวลำน้ำมูลแล้วก็แฟนเก่าภาษาหล่อ
สาวลำน้ำมูลแฟนเก่าว่าเศร้ารอ เป็นคนที่ไหนหนู
เป็นคนโคราช
คนโคราช อำเภออะไร
อำเภอโนนสูงค่ะ
โนนสูงไปขนของ ไปไหนมาแอดมินโทรตาม ซักยัง เฮ้ย สั่ง ไปไล่ต่อนี่ยัง4% นี่
บ่ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC แฟนคลับหมอลำขวัญใจแฟนนะครับผมสวัสดีทั้ง93ท่านนะครับกดแชร์ออกไปถึง100นะครับผมมาแล้วนะครับพี่น้องครับผม นะครับตอนนี้
เมื่อกี้แจกเสื้อ
อ๋อแจกเสื้อ
คอนวอย
แจกเสื้อคอนวอย
เบิ่ง สมาชิกคอนวอย45คน
ปาดคือเลิศแท้
คอนวอย45บ่ธรรมดาเลย
แอดมินคนเก่งสวัสดีครับ
สมพอ ค่าใช้จ่ายกดไปใส่มันก็บ่ยั่ง
นั่น
คอนวอย45รถ16คันรถบัส4คัน
ฟังเราด้วยครับพี่น้อง
เด่น80ดนตรี20หมอลำอีก ก็ได้
เกือบ
30 40 200ชีวิต
3
พี่น้อง เป็นหยังจังมาเพียงมาที่เวลารับงาน เป็นวงใหญ่แล้วก้าวได้เต็มปากวงใหญ่แล้วครับพี่น้อง
สวัสดี 100ท่านนะครับ
วงใหญ่ ขอบคุณมาก
101 ท่านแล้วนะครับผม
เมื่อคืน
ต้องแก้วไหน
ขอบคุณแฟนคลับที่ซอยกันแชร์ ซอยกันบอกต่อๆเพราะว่าต้องขออนุญาตเมื่อคืนเห็นบอกว่าถล่มกันที่แรกว่าอยู่ในกลุ่มปิด
ครับ
วันนี้เลยเป็นกลุ่มบ่ปิด
กลุ่มเปิด
เพราะว่าเพิ่นกับอนุญาตแต่ละคนมาอนุญาตเปิดให้คนเห็นผลงานตอนนี้อันนี้เพจคณะขวัญใจหมอลำขวัญใจแฟนแต่ว่าเมื่อคืนไลฟ์ในเพจหมอลำขวัญใจแฟน
ครับ
มันจะแยกกันนะพี่น้องเพจ คณะหมอลำขวัญใจแฟนนี่คืออะไรอยู่นี่แต่บ้านเมื่อคืนนี่คือไล่ไว้เนี่ยหมอลำขวัญใจแฟนนะครับขอไปเบิ่งฟรี เบิ่งแล้วก็ต้องบอกต่อเด้แชร์ไปพร้อม
พี่น้องว่าเสียดายบ่ได้เบิ่งตอนเตยล่าพะนะว่าเตยล่าคนก็หลายอยู่นะครับพี่น้องครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทั้ง104ท่านนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปสวัสดีแม่บัวลายนะครับผม สวัสดีทุกท่านสวัสดีพี่ มนัสนะครับกำเนิดนุกุลนะครับผมที่กำลังเข้ามากด ติดตามกดเบิ้งนะครับนี่ตอนนี้กำลังสิ จัดของไปงานนะครับผมงานมอขอวันที่9นะครับแต่ว่าเพื่อสิไป standby ชุดนะครับว่าสิเป็นชุด เวทีอีหยังต่างๆนะครับผม กำลัง standby กันอยู่นะครับนี่ขึ้นล่างแล้วครับพี่น้อง พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะครับปีนี้นะครับผมพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเมื่อคืนนี้ไล่นะครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผม ขอบคุณหลายๆขอบคุณเสื้อสวยๆจากแม่กทมด้วยนะครับ2ตัวเลยนะครับผม2ตัวเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับและขอบคุณเสื้องามๆนะครับผมจากน้องอาร์ตนะครับที่สนับสนุนนะครับให้อาจารย์ดนตรีได้สวมใส่นะครับผมในงานเปิดฤดูกาลปีนี้นะครับผมสวัสดีคุณแอดมินสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี114ท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินแน่ครับผมให้ทีมงานแน่ตอนนี้กำลังพากันเฮ็ดงานอยู่นะครับผม มาแล้วบ่ได้อยู่ได้เศร้าพี่น้อง เตรียม standby ตอนนี้คือ standby ของขึ้นรถนะครับ อุปกรณ์การแสดงสุดยอดมากขอบคุณครับมีหยังติชมได้นะครับผมเพื่อสิได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผมสอดแจ้งบ่อยู่ขอนแก่น งานนี้น่าจะบ่สอดแจ้งนะครับเพราะว่ามันเป็นงาน ใหญ่งานเพื่อนเอิ้นว่างานทางการเนาะครับเนาะสิบ่เล่นแจ้งเพราะว่าหมอลำขึ้นนั่นมีเกือบ10คณะนะครับพี่น้องครับสวัสดี111ท่านนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับผม เมื่อคืนผู้ใดเห็นแอดมินแน่คอมเมนต์นะครับ นี่นะครับเป็นทีมงานนะครับผม ทีมงาน คอสตูมหรือว่าทีมงาน จัดชุดจัดอะไรตอนนี้นะครับผม ขอบคุณครับนี่นะครับผม ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อครับผม โซ่สวยล่ำมวลเวที สวยมากจะขอบคุณครับขอบคุณแม่ศิริลักษณ์นะครับผม ขอบคุณเด้อนะครับมีอย่างคอมเมนต์มากนะครับผม จำแอดมินไม่ได้เลยเวลาแต่งตัวอ๋อแม่ปานี่นะครับขอบคุณครับบ่เห็นแอดเลยครับ เมื่อคืนนะครับ แมนบ่ครับผม โอ้ยเนาะ แอดบ่ได้ขึ้นนำเพิ่นดอกครับแอดอยู่เบื้องหลังนะครับผม สวัสดีทุกคนเด้อครับผมหมอลำขวัญใจแฟนมาตรฐานดีครับน้องขอบคุณครับ เตยนี่ถือว่า เป็นเกรดดีแล้วเด้พี่น้องครับผม ส่วนคอนเสิร์ตยอมรับว่าอาจจะสะดุดหน่อยนึงนะครับผม เครื่องเสียงดังดีมากขอบคุณครับ เห็นจ่ารอขอบคุณครับ ขอบคุณเด้อครับผม ขอบคุณคนที่เห็นนะครับผม คนบ่เห็นก็เอาปิดไว้อยู่นั่นละ <laughs> บ่เล่นนะครับผม เท่ก็ขึ้นคือกันนะครับ ขึ้นฉากอยู่นะครับผม น้องแอดมินต้องขึ้นลำด้วยนะครับ ขึ้นอยู่ครับพี่น้องครับ เห็นจ้าแม่บัวลาย ขอบคุณครับนะครับผม ก็ได้ขึ้นไปเตยนำเพิ่นอยู่นะครับพี่น้องครับ ลงมาหลังเวทีก็เป็นแอดคือเก่านะครับ ขึ้นหน้าเวทีก็จึงได้เป็นศิลปินนำเพิ่นนะครับผม สู้ๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆ ทุกคนครับ ให้หัวหน้ากระชับตลกในเด้อลูก ขอบคุณครับนะครับผม นี่คอมเมนต์ที่ดีที่สุดนะครับผม ขอบคุณครับ มีหยังคอมเมนต์มานะครับผม สิได้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับ ฝึกร้องเยอะๆ หลายคนลืมเนื้อร้อง แม่นนะครับ ช่วงคอนเสิร์ตแม่นบ่นะครับผม น้องเป็นน้องใหม่ครับพี่น้องครับผม บอกได้เลยว่าแกะกล่องใหม่ๆ ศิลปินบางท่านก็ <coughs> มาแบบหักดิบก็มีนะครับ ใจมักแล้วก็มานะครับ โดยที่ว่าบ่เคยได้ขึ้นเวทีวงใหญ่มาก่อนนะครับ น้องก็อาจจะตื่นเต้นนะครับผม ลืมเนื้อไปแน่นะครับผม ก็สิมีลืมเนื้อแน่นะครับ พี่น้อง
ขออนุญาตใช้โทรศัพท์
เออ
จะโอนตังค์เขาด้วย
เออ นี่นะครับ ฟังเลยนะครับผม
ถ้าเกิดจะไลฟ์ต่อก็ให้เอาเฟซน้องเท่นะ
ครับผม นะครับผม
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตใส่โทรศัพท์
นี่
ลูกน้องก็พี่น้อง
นี่นะครับผม เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ 120 ท่านนะครับผม ตอนนี้นะ ฝากงานนะครับผม
มีบุญมีงาน เอิ้นหาแมนจักรพันธ์
เออ
คันคิดบ่พ้อ ทักเขาในเพจโลด มีแอดมินดูแลเรื่องเบอร์โทรแมนอยู่
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไป
นี่นะครับ ฝากด้วยครับ
0973366225 เบอร์โทรแมนจักรพันธ์
ครับผม
เดี๋ยวทักเข้าในแชทก็ได้ ขอแอดมินเลย แอดมินมีประมาณห้าคน
ครับ
ดูแลยืมช่วยกันด้วย เมื่อคืนขอบคุณทุกกำลังใจ บ่ว่าสิเป็นมาลัยออนไลน์ แฟนคลับที่ซื้อบัตร แฟนคลับที่เหมาบัตร ในกลุ่มปิดกลุ่มเปิด พี่น้องที่เขามาเบิ่งในงาน พี่น้องทุกภาคส่วน แม่ค้าแม่ขาย เจ้าของสถานที่ ผู้รักษาการรักษางานเมื่อคืน ฝากผลงานด้วยนะครับ ตอนนี้